เข้าใจก่อนใช้ ยาคุมฉุกเฉิน ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินแตกต่างจากยาคุมกำเนิดทั่วไป เนื่องจากมีปริมาณฮอร์โมนที่สูงกว่า ฮอร์โมนดังกล่าวคือฮอร์โมนเลโวนอร์เจสเตรอล ทำหน้าที่รบกวนกระบวนการตกไข่จากรังไข่ ลดการสร้างเมือกและเพิ่มความหนืดของปากมดลูก และทำให้เยื่อบุมดลูกไม่พร้อมที่จะรับการฝังตัวของตัวอ่อน ทำให้อสุจิไม่สามารถปฏิสนธิกับไข่และป้องกันการฝังตัวของตัวอ่อนที่ผ่านการปฏิสนธิแล้ว จึงสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินมี 2 รูปแบบ ได้แก่ ยาคุมชนิดเม็ดเดี่ยว และชนิดเม็ดคู่ โดยชนิดเม็ดเดี่ยวมีปริมาณฮอร์โมนเม็ดละ 1.5 มิลลิกรัม มีจำนวนเม็ดยา 1 เม็ดต่อ 1 แผง และชนิดเม็ดคู่มีปริมาณฮอร์โมนเม็ดละ 0.75 มิลลิกรัม 1 แผงมีจำนวนเม็ดยา 2 เม็ด เนื่องจากปริมาณฮอร์โมนที่แตกต่างกัน จึงมีวิธีรับประทานยาคุมฉุกเฉิน 2 รูปแบบที่แตกต่างกัน โดยชนิดเม็ดเดี่ยวจะต้องรับประทานยาคุมฉุกเฉินทันทีให้เร็วที่สุดหลังมีเพศสัมพันธ์ หรือภายใน 72 ชั่วโมงหลังมีเพศสัมพันธ์ ส่วนยาคุมกำเนิดฉุกเฉินชนิดเม็ดคู่จะรับประทานยาเม็ดแรกหลังมีเพศสัมพันธ์ให้เร็วที่สุดภายใน 72 ชั่วโมงหลังมีเพศสัมพันธ์ และรับประทานยาเม็ดที่ 2 ในอีก 12 ชั่วโมงถัดจากเม็ดแรก หรือสามารถรับประทาน 2 เม็ดพร้อมกันภายใน 72 ชั่วโมงหลังมีเพศสัมพันธ์ ดังนั้น เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ที่สูง จึงควรรับประทานยาคุมฉุกเฉินหลังมีเพศสัมพันธ์ไม่เกิน 72 ชั่วโมง และรับประทานให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างไรก็ตาม ยาคุมฉุกเฉินมีผลข้างเคียง ได้แก่ ภาวะเลือดออกจากช่องคลอด หรือประจำเดือนผิดปกติ อาการคลื่นไส้อาเจียน มึนศีรษะ คัดตึงเต้านม และมีรายงานว่าการใช้ยาคุมฉุกเฉินเกิน 2 ครั้งต่อ 1 เดือนมีโอกาสทำให้ตั้งครรภ์นอกมดลูกได้ ดังนั้นไม่ควรรับประทานยาคุมฉุกเฉินเกิน 2 ครั้งต่อเดือน และใช้ในกรณีคุมกำเนิดฉุกเฉินจำเป็นเท่านั้น และควรปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์เพื่อรับคำแนะนำการรับประทานยาคุมกำเนิดฉุกเฉินอย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ